รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดข่าวเด็ด TV ONLINE วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมคุณย่า Soccer Arena ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่จัดโครงการการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลเชียงรากใหญ่ ประจำปี 2565 โดยมีพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ทุบกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติมาเป็นประธาน นายศิริพงษ์ สิริโพธินันท์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายธนศักดิ์ แป้นมุก ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายมานิตแก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ รองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล และนักกีฬาให้การต้อนรับ ด้าน นายมานิตแก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณ ท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ทุบกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่ท่านให้เอื้อเฟื้อสถานที่ ในการแข่งขันฟุตบอล พร้อมมอบเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาท มาให้ และขอบคุณ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่มาร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลต้านภัยยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีระหว่างเด็กเยาวชนและประชาชน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ตลอดจนมีวินัยในตนเอง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด และเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี
นายกครับวันนี้ทางเทศบาลจัดกิจกรรมอะไรไหมครับวันนี้ครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีครับ
ระหว่างราชการกับ ชุมชน
วันนี้เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่
การแข่งขัน
อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรม
กีฬาต้านภัยยาเสพติด ประเภทประชาชน
ฟุตบอล
จำนวน 8ทีม
กีฬาฟุตบอลต่อต้านยาเสพติดครับ
โดยเริ่มวันนี้วันที่
ครับ
24 เมษายน
อืม วัน วันนี้มีที่เข้าร่วมการแข่งขันนี่มีทั้งหมดกี่ทีมนะครับท่านนายก
2565และวันที่ 1 พฤษภาคม
มีทั้งหมด
2565 รวม 2วัน
8 ทีมครับ
8 ทีมใช่ไหมฮะ
สหรัฐแก้วตารายงาน
ทั้งตำบลเชียงรากใหญ่เลยใช่ไหมครับที่มาร่วมแข่งขัน
ค่ะทั้งตำบลครับ
อ๋อมีหมู่อะไรบ้างครับ
หมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3หมู่ 4หมู่ 5หมู่ 6หมู่ 7หมู่ 3ส่ง2ทีมครับ
ถึง1 ถึง 7เลยใช่ไหมครับ
1 ถึง 8
วันนี้ ท่านประธานในวิธีในการเปิดการแข่งขันนี่ ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ใช่ไหมครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์
ครับ
ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดวันนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ท่านก็ได้ ให้สนามในการแข่งขันด้วยใช่ไหมครับ
ครับให้สนามในการแข่งขันและมอบทุนให้อีก 10,000 บาทครับ
โอเคโอเค ในการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยอยากจะขอบคุณท่านคำรณวิทย์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอเชิญท่านนายกเลยครับ
ก็ขอขอบพระคุณ ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน และทุกๆคนที่ให้เป็นเกียรติให้ร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
โอเคโอเคขอบพระคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ